สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราได้อยู่กับท่านทุยแล้วนะ เมื่อกี้แบตผมหมดนะ ผมได้ชาร์จไปแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะตกหนักแล้ว
ใช่
ท่านทุยเชิญนั่งก่อนครับท่าน ไอ้บุญรอดมึงหาที่ให้ท่านทุยนั่งดีๆหน่อย
นะครับไป
เจ้าทำอะไรกันเนี่ย
ผมมาตามหาท่านไง ท่านอาจารย์โทนให้มาหา พี่ชายของท่านน่ะ
นั่งมึงอะไรกัน
เคยเคยให้เสื้อเขา
เฮ้ยเฮ้ยข้าเป็นคนเก่ง
เสื้อเนี่ยพี่เคยให้ท่านอาจารย์โทนนะ เหมือนท่านอาจารย์โทนจะมาให้น้อง
เขาใส่นี่เฟี้ยวมากเลย
น้อง อืม ทุกคนเดี๋ยว ผมจะให้ดูกล้องหลัง
เสื้อได้
ก็แป๊บนึงขอกราบสวัสดี พี่ๆพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
สวัสดีครับ
ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมพี่ชมป่าแล้วก็ยังอยู่กับ
ผมว่าดีน้องต้นมันครับ
น้องต้นมันเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วย ตอนนี้เจอ ไพ่ตายลับแล้วที่ไปจากการซามูนะครับทุกคน สุดท้ายก็เจอนะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมถ่ายกล้องไลน์ดูท่านท่านอาจารย์ถุยเสียงอะไรอ่ะ
มันคือเสียงอะไรครับ
โหขี้โมขี้โม้เหมือนท่านอาจารย์โทนเลย ใช่หรือเปล่าท่านเฮ้ย
เข้ามาในอาณาเขตของกู
เอาไงดีท่านอาจารย์
วันนี้แหละ คือวันตายของพวกมึง
ตอนมันมานี้ ท่านอาจารย์โชว์ผมหน่อยได้ไหมท่านอาจารย์
ข้าบอกเขาว่าเจ้าก็เอาคุณยุ่งฉันนะ ที่ข้าก็ไม่สนนะ
อืม อ๋อ ท่านอาจารย์โทนก็สอนผมมาเยอะแต่ผมก็อยากจะลองดูว่า ฝีมือน้องอาจารย์จะโหดขนาดไหนท่านอาจารย์มันท้าใหญ่เลย
แล้วมันคือใครวะ
ไประวังต้นมันไอ้พวกนี้น่าจะ ของเมียคมอยู่ในถ้ำ
ไอ้อาจารย์พูด ข้ามันมาแล้ว
มึงอย่าขี้โม้ไอ้ผีกระจอก มึงเนี่ยนะคะอาจารย์โทน เฮ้ยท่านอาจารย์โทนทำอะไรวะ
จบนั่นหน้าไอ้โง่
มึงอย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ย
ไดีแต่เสียงตัวไม่เจอ
อืม ได้ยินแต่เสียงแล้วคน
ใช่
มึงไป ตายยอมแล้ว
เฮ้ยเสียงเปลี่ยนไปแล้วทุกคน เฮ้ยหายไปแล้วท่านอาจารย์
เราเข้าไป เราเข้าไปดูไหม
พี่ว่าน่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ข้าบอกแล้ว
ท่านอาจารย์พาเขา
โอ้โห
มันอยู่ในถ้ำหรือเปล่า
อาจารย์ขึ้นมานั่งบนนี้
ท่านอาจารย์นั่งข้างบนเลยครับ
อาจารย์นั่งบนนี้
ไม่เป็นไรข้าเป็นคนติดดินติดเขา
ท่านอาจารย์ เออ ติดดินได้นั่งข้างบนเถอะครับถือว่าผู้ผมเป็น
เนี่ยนั่งบนหินดีกว่าครับมันก็ติดดินเหมือนกัน
ผู้ผมเป็นลูกศิษย์อ่าท่านอาจารย์นั่งข้างบนดีกว่า
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามสบายเลย
นะครับท่านอาจารย์นั่งข้างบนเถอะครับ
เออใช่ใช่
โอเคครับท่าน อาจารย์โทนให้เสื้อท่านไว้ใช่ไหม
ใช่
คือเฟี้ยวมากเลย
อืม
ข้าก็ไม่คิดว่า มันจะตัวเทตรงนี้
อืม
มันเสื้ออะไรได้อะติดก็ไม่ได้
อาจารย์หนาวไหมอาจารย์
อืม
น่าจะติดได้นะอาจารย์
ติดแล้ว
ท่าน ต้นมันติดให้ท่านอาจารย์ทุยหน่อย ทุกคนตอนนี้เนี่ย
เนี่ยติดได้ด้วยอาจารย์
ผมกับน้องต้นมันเนี่ยได้มาเจอ อ่า น้องของท่านอาจารย์โทนนะครับก็คือท่านอาจารย์ทุยนะครับทุกคน
อะไรของเจ้าเนี่ย
ครับ
เอ้ยต้นมันอย่า ไม่ท่านอาจารย์น้องก็อันนี้ไง น้องอาจจะเขิน
ผมผมใส่ผิดนะพี่
อืม
โอ้ไม่ต้องพูดอยู่กับข้าไม่ต้องพูด
ท่านอาจารย์
ว่าไง
สหายของ ท่านพี่ของเอ่อท่านอาจารย์โทนอ่ะ เขาบอกมันมีวิธีชุบชีวิต เนาะเอ่อพี่ชายของท่านอาจารย์ทุยนะครับ
ใช่ แต่ข้าทำคนเดียวไม่ได้หรอก
อืม งั้นท่านก็น่าจะต้องรู้จัก พระราชาเมืองลับแลก็คือท่านฤทธิ์ใช่ไหม
ใช่
ที่เป็นสหายกับท่านอาจารย์โทนใช่ไหมครับ
ใช่
อืม ทุกคน
ข้าต้องให้เขามาช่วย ข้าเหมือนกัน
อืม ตอนนี้เรามีหวังแล้วนะทุกคน
แล้วอีกคน คือ ท่านฤาษี
ท่านฤาษี
ใช่
แล้วเราจะไป
ถึงจะช่วยข้าได้
จะไปเจอท่านฤาษีที่ไหนแล้วครับท่าน
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องใช้สามคนเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ข้าตามหาท่านฤาษีไม่เจอ พี่ของข้าก็จะไม่ได้กลับมา
แต่มันต้องมีอีกวิธีหนึ่งแน่ๆครับท่านอาจารย์
คือวิธีอะไร
ที่บวงสรวงพญายมอะครับที่ท่านฤทธิ์บอกมาก็คือใช้ท่านกับ ท่านอ่าท่านฤทธิ์สองคนนะครับ
อืม แต่ข้าไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ
อืมโอกาสมันไม่เยอะใช่ไหมครับ
ใช่
อืมแต่ก็ยังดีที่มีโอกาสเดี๋ยวผู้ผมต้องหาแล้วก็ต้องลองดูครับท่าน
ถ้าเจ้าอยากเจอท่านฤาษี เจ้าก็ต้องไปตามหา ข้าก็หามาแสนนานแล้วข้าก็ไม่เจอ
อืม ผมเคยเจออยู่ สี่ห้าครั้งเหมือนกันครับท่านแต่อยู่คนละป่ากัน
อืม นั่นแหละ เจ้าก็ต้องไปขอร้องเอาให้มาช่วย
ขอร้องท่านฤาษีใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่งั้นข้าก็ทำอะไรไม่ได้
อืม ก่อน เราก็ต้องไปตามหาท่านฤาษีอีกนะครับเพื่อจะมาช่วยท่านอาจารย์โทนนะครับ แล้วท่านไปกับผมได้ไหมถ้าจะไปหาท่านฤาษี
ได้ ข้าจะ
เราไปวันไหนดีพี่
ไม่ที่ข้าเกิดมาอีกแล้ว
อืม อืม
โอ้
แล้วท่านอาจารย์ทุยแค้นมันไหม
คนนี้ข้าอยากฆ่ามันมาก
ไอ้ซามูใช่ไหม
เฮ้ย
ผมก็อยากฆ่ามันมาก ผมรู้พิกัดมันแล้วถ้าเราอยู่กันรวมกันไปเนี่ยพรุ่งเนี้ย เราไปจัดการมันเลยดีกว่าไหมท่าน
ไปเลยไหม
ได้นะครับท่านอาจารย์แต่กลางคืนเนี่ยเราจะเสียเปรียบมันนะ เพราะฤทธิ์มันจะเยอะช่วงกลางคืน แล้วก็ลูกสมุนมันเยอะมาก
ข้าอยากรู้วิชากับมัน
อืม
นับ
ได้
นับจะเอาพรุ่งนี้เลยดีกว่าไหม
พรุ่งนี้ดีกว่าท่านอาจารย์
เพราะวันนี้น่าจะไม่ทันแล้ว
พรุ่งนี้นี่เป็นวันศุกร์ถือว่าเป็นวันดี
โอ้ย ข้าอยากฆ่ามัน
เราค่อย
อยากให้มันออก
รวมตัวพรุ่งนี้เลยดีกว่า
อืม ผมก็เหมือนอาจารย์นั่นแหละครับผมก็อยากจะแก้แค้นมันมาก
ถ้าเราจัดการมันวันนี้เดี๋ยวคืนนี้เรานอนลำบากแน่
ๆใช่ อาจารย์แต่ ไอ้นี้มันเยอะมากเลยนะครับลูกน้องมันเนี่ย
ข้าไม่กลัว
ผมรู้อาจารย์ไม่กลัว
ไม่มีใครกลัวหรอกอาจารย์
ผมก็อยู่ข้างอาจารย์เสมอผมพร้อมจะช่วย ขอแค่ท่านช่วยมันปราบเพื่อจะแก้แค้นให้ท่านอาจารย์โทนก็พอแล้ว เพราะท่านอาจารย์โทนเนี่ยเป็นคนที่มีบุญคุณกับผมมาก
พวกเจ้าก็เหมือนลูกเขาคนหนึ่ง
ๆอืม
แต่ข้า
จะไปตามหามันคืนนี้
งั้นผมไปด้วยได้ไหม
ได้ เอาเจ้าไป ไปทำข้าไป
อืมทุกคน ฟังจากน้ำเสียงนะท่านอาจารย์น่าจะโมโหจริงนะครับ
แล้วมีใครจะไปกับข้าไหม
ผมพร้อมอาจารย์
อาจารย์ไปผมก็ไปครับ
พร้อมทุกคนอ่ะ
ผมไปครับ
แต่แก ไอ้ยอด วันนั้นเจ้าเกือบไม่รอดแล้วนะ
อืม
ผมชื่อใช่ไหม
ข้าต้องสอนวิชาเจ้าอีกเยอะ
อืม
ได้เลยอาจารย์
อาจารย์ครับ ผมมีที่ที่หนึ่งที่อยากจะให้อาจารย์เป็นที่พักอาศัยของท่านอาจารย์ คือท่านอาจารย์จะไปอยู่ที่นั่นไหมครับ
ที่ไหน
เดี๋ยวอีก ไม่กี่วันเดี๋ยวผมจะพาไปครับ ให้ไปอยู่กับเจ้าบุญรอด
ใช่ ใช่ที่เราไปไหม
ใช่ใช่ใช่
เออกระกระต๊อบดีมากเลยนะอาจารย์
เอา
ดีมากเลยครับท่านอาจารย์
ได้ได้ได้
มีผ้าห่มมีเปลพร้อมเลยและของกิน
ใช่
เอาผมข้าไม่รู้จัก
อืม
คล้ายผ้าม่านเนี่ย
เจ้านี่ใช่ไหม ใช่ไหมใช่อีกต้นมันไหม ที่เขาลือกันอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับท่านอาจารย์
อืม ไอ้คนตาคนเนี้ย มันได้ทิ้งครอบครัวมันไป
อืม
มันจดจำครอบครัวมันไม่ได้ ข้าไม่อยากเล่าเรื่องของมัน
อืม
เดี๋ยวมันเสียใจ
ใช่ครับ แต่ท่านต้นมันไม่ไม่สุภาพนะแบบเนี้ย
ไม่เป็นไร ตามสบายเลย
ตามสบาย
ข้าก็เหมือนพวกเจ้านี่แหละ
อืม แล้วทำไมท่านอาจารย์ดูแบบห้าวๆจังครับ
ข้าก็แบบนี้แหละ
อ๋อ ผมก็คิดว่าห้าว ผมจะลองสักหน่อย
พี่ไหวเหรอเขามีของนะ
โอ้อาจารย์โทนก็สอนพี่มานะ
ของพี่
อาจารย์โทนนี่นะไอ้พี่ของข้า มันยังเอาข้าไม่ลงเลย
เฮ้ยอาจารย์พูดดี
อันนี้เขาเป็นน้องแท้ๆของอาจารย์นะ
ข้าได้ไปเรียนวิชาหลายวิชามา
ๆใช่ แต่อาจารย์ก็ไม่ควรพูดแบบนั้นนะครับ
แต่มันก็คือพี่ของข้านะ
ใช่ครับ
ทำไมข้าจะพูดไม่ได้ล่ะ
เอา พูดสู้ไม่ได้ได้ไงอาจารย์
อย่าเถียงผู้ใหญ่ดีกว่า
ท่านท่านเป็นน้องนะ
แต่ร่างกายข้าสู้มันไม่ได้
อืม
แต่วิชาข้าไม่ยอมมัน
อืม อันนี้ผมเข้าใจครับ แต่ท่านอย่าพูดดีกว่า เพราะผมเป็นลูกศิษย์เขา
อันนี้เป็นน้องเขาเลยนะ
ข้ารู้ เจ้าเป็นลูกศิษย์เขา พวกเจ้าทุกคนเนี่ยก็คือลูกศิษย์เขาหมดแหละ
งั้นผมต้องขอโทษด้วยครับ ที่เมื่อกี้โมโหไปหน่อย
โอ้ไม่เป็นไรตามสบายข้าก็เหมือนพวกเจ้านี่แหละ
อืม แต่ผมว่าท่านอาจารย์น่าจะเอาไอ้ซามูลงอ่ะ
โอ้ยทามูเนี่ย เดี๋ยวมันเจอคาถาอีกคาถาหนึ่ง ที่พวกเจ้ายังไม่เคยได้ยิน
ผมอยากรู้ว่ากระทะกระทะของท่านนี่ มันช่วยอะไรบ้าง ว่ามันทำอะไรได้บ้าง
มันช่วยได้หลายอย่าง
อืม
แล้วสมมติว่าถ้าแบบคนแบบสติไม่ดีอะช่วยได้ไหม
ข้าช่วยได้หมด
อืม
ข้ายังช่วยได้เจ้าได้เลย
อืม
ของจริงนะ
อืม
ถ้าข้า
โอ้
อือ
ฆ่าไอ้สามูได้ เจ้า เอาหยกที่ข้าที่ ที่ท่านที่ข้าให้ไว้ ฝากเป็นของขวัญเจ้า
อ๋อ เขาบอกว่า เดี๋ยวถ้าเขาฆ่าไอ้ซามูได้เดี๋ยวเขาจะเอาหยกที่พี่ชายเขาให้อะเดี๋ยวจะมาให้พี่
อืม อืม ก็ที่ท่านอาจารย์โทนฝากไว้ใช่ไหม
ใช่พี่
ใช่
อืมท่านอาจารย์โทนก็บอกผมไว้แล้วล่ะครับ แต่ยังไม่ต้องรีบแบบเราไปจัดการไอ้ซามูกันก่อนดีกว่า งั้นผมว่าคืนนี้เนี่ยพักผ่อนกันที่นี่ก่อนดีกว่านะท่านอาจารย์
ที่นี่ก็มีอันตราย แต่ไม่เป็นไร
ครับ
ข้า คงวิชาไว้เอง เจ้าก็เห็นไอ้ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม
เห็นครับท่านอาจารย์ มันเป็น ผีหรือมันเป็นสมิงครับ
มันก็เป็นผีป่านี่
อืม
มันจะมาตัดกินเจ้า
อืม
ไม่เจอตัวตนเลยนะ
แต่พวกผีเป็นนะผม ไปมาเยอะนะอาจารย์
ผมเข้าป่าลึกนี่ผมก็เจอแบบนี้นะ
อืม
ข้าเชื่อเจ้าว่าเจ้าเป็นลูกศิษย์
เจอเยอะมากเลย
ของพี่ข้า
แรกผมก็กลัวนะหลังๆมาผมก็ชินละ
อืม
เจ้าเดินมากันนานยัง
ก็
ได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ครับ แล้วท่านอาจารย์รู้ได้ไงว่า พวกผมเป็นศิษย์ของ พี่ของท่านอาจารย์ครับ
ข้าสัมผัสได้ว่าพวกเจ้าอยู่แถวนี้
อะไรนะครับ
ข้าสัมผัสได้
อืม
พี่ข้าก็มาเล่าเรื่องของพวกเจ้าอยู่
อืม
ไอ้บุญรอด ถ้าคืนนี้ข้าไม่อยู่ เจ้าก็ดูแล ลูกศิษย์ของพี่ข้าด้วยล่ะ
อืม
ได้ครับ
ท่านอาจารย์ให้บุญรอดดูแลพวกผมเหรอครับท่านอาจารย์
ข้าก็ได้สอนวิชากับมันเยอะนะ
อืม
แต่มันใช้เอ็นหรือเปล่านะ
ผมกลัว มันจะไม่รอดอะไรดิ
แล้วท่านอาจารย์สอนผมได้ไหม
ได้ สิ่งที่เจ้ายังไม่เคยเรียนแต่ข้าจะสอนให้เจ้าเอง
อืม
มันจะมีอยู่วิชาหนึ่ง ที่ปราบได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม ท่านอาจารย์ทุย
ถ้าเจ้ากับข้าไปปราบเองนี่เถอะ สามูได้ ข้าจะได้สอนวิชาเจ้า เจ้าจะได้ไม่ต้องเกรงกลัวใครทั้งนั้น
ได้ครับท่านอาจารย์ ครับผม
แต่เจ้า ต้องใช้ยามจำเป็นเท่านั้นนะ
ครับ
มันจะใช้ได้ครั้งเดียว เพื่อชีวิตเจ้าเลยนะ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เจอกับท่านอาจารย์ ทุยแล้วนะครับ ก็คือ พี่ของ ท่านอาจารย์โทนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาฟืนกันก่อนไหมไอ้ บุญรอด ไปไหมน้องต้นมัน
ไปได้ครับ
ท่านอาจารย์นะผมไปหาฟืนมาก่อนนะ
ให้ข้าไปช่วยหาไหม
โอ้ไม่เป็นไรท่านอาจารย์นั่งพักดีกว่า
ไม่เป็นไรครับได้ได้
เดี๋ยวพวกผมจะไป
เฮ้ยได้
หาฟืนแล้วทำกับข้าวให้ท่านกินดีกว่า
ได้ได้ได้
โอเคไปพวกเรา
ได้อาจารย์ผูกเปนอนรอเลยก็ได้
เอ้ข้าไม่รู้จัก
เดี๋ยวผมบอกนะครับ
ถึงบอกข้าก็ไม่รู้จักอยู่ดีต้องให้ข้าเห็นก่อน
อืม เออเดี๋ยวเราทำให้อาจารย์นอนดีๆดีกว่าเดี๋ยวให้อาจารย์นั่งบำเพ็ญภาวนาดีกว่านะครับ
ใช่
ได้เดี๋ยวข้าจะนั่งสมาธิบนหินนี้ก่อน
พอพรุ่งนี้เราต้องไปเจอศึกหนัก ไปทุกคนเราไป เตรียมของกันดีกว่าไปลุย ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหา ฟืนกันก่อนนะ ให้อ่าไอ้บุญรอดเนี่ยอยู่กับ ท่านอาจารย์ทุยนะทุกคน
ข้าจะไปด้วย
คุย ตัวไม่มาแต่เสียงมานะทุกคน ตัวท่านยังไม่มานะครับแต่เสียงเนี่ยมาเหมือนท่าน จะนั่งยานหรือเปล่า
เออ
เจ้าก็หาข้าเรือ
ปกป้องเราหรือเปล่า
ฮะ
มันมาปกป้องเราหรือเปล่า
เออท่านน่าจะมาปกป้องแล้วนะครับเสียงมาแต่ตัวไม่มา
ครับอ่าแถวนี้นะเดินทั่วแหละ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูที่เก่านู้นนะครับทุกคน น่าจะมี โอ้ย น้ำเย็นมาก
เดี๋ยวฟืนนี่เดี๋ยวเขามาเอานะ จะให้มันง่ายกัน
ใช่ ใช่ใช่ เป็นไอ้รอยที่พี่เจอนี่เป็นกระทิงหรือเปล่า
น่าจะใช้นะน่าจะเป็นกระทิงฝูงนะ
อืม
ส่วนมากมันจะมันลงมาแบบเป็นฝูงนะ
ใช่ครับทุกคนเป็นกระทิงป่านะ
มาข้างบนนี่ก็เจอนะตัวหนึ่งเจอแบบตัวเป็นๆเลย
กระทิงอะนะ
ใช่พี่
อืม
แต่ว่าผมไม่มีมือถือไม่มีมือถือมีมือถือ
เห็บเมา
ถ่ายที่พี่ซีให้ผมแล้ว
อืม โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ผมจะ ไปหาฟงหาฟืน ให้เรียบร้อยก่อน ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายแล้วเพราะแบตจะหมดนะครับทุกคนพรุ่งนี้พวกผมต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมเราจะกินอะไรกันให้อิ่มเพื่อพรุ่งนี้จะไป จัดการกับ ไอ้ซามูนะทุกคน ไอ้ซามูมึงโดนแน่ คือเราเอาจริงนะ เฮ้ยต้นมัน เหมือนไม่ใช่แค่รอยกระทิงอย่างเดียวนะ
ใช่พี่
เหมือนมันเป็นรอยกีบแล้วก็เหมือนรอยสัตว์ขนาดใหญ่มีกรงเล็บเนี่ย เดินตามนะทุกคน นะอาจจะเป็นเสือโคร่งหรือว่าไอลายนะทุกคนอาจจะเป็นไอลายก็ได้นะ แต่เราอยู่กับท่านอาจารย์ทุยเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ โอเคพี่ๆ ก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม PEE ชมป่าแล้วก็น้องต้นมัน แล้วก็ไอ้บุญรอด และที่สำคัญเป็นกำลังใจให้กับท่านอาจารย์ทุยด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปจัดการมาแล้วไอ้ซามูโอเคทุกคน เดี๋ยวเรา เจอกัน